เอาแล้วทุกคน นุกมาตอกฝาโลงให้อีกแล้ว ตายอย่างสงบศพสีชมพู คือคนเจิมรถไม่ได้ไปจ้า แต่เอารถมาให้เขาเจิม คือไปเป็นอะไรก่อน เจิมก่อนเจิมก่อนหลวงพ่ออีกอะทุกคน อะไรรถของเรารถทำงานนะจ๊ะ รถคันนี้เป็นรถของปายด้วยเด้อ ไม่ต้องพูด คือแม่ต้นกับเอ่อแม่ต้นกับเอ่อน้าเต๋าอะ ยังต้องแซวอะคิดดู อะไร แม่ แม่ต้นกับน้าเต๋าอยู่บ้านยังไม่ชวนเลย คิดดูแล้วกัน อืมดูการเจิมรถมีการยกมือวงมือไหว้ด้วยปายเป็นอะไร แม่ย่านางเหรอปายเป็นอะไร อะไร คุณโก้สับสนหรือเปล่า ขิงเป็นส่วนจ้า ขิงเป็นส่วน ตายไปเลยสิ ใครละตาย เราเนี่ยตายไปเลยสิ แต่ไอไอไอพวกที่ไม่ชอบมันก็คือแบบ ตายไปนานแล้ว ตายไปนานแล้ว พวกเราก็กำลังจะ กำลังจะตามพวกมันไป คือแบบ ตายแบบนอนตายอย่างสงบอะนอนยิ้มอะโอ้ ก็ไม่รู้สินะ แล้วไงใครแคร์
มาส่งช่อ เสร็จแล้วนะครับ มีรถใครก็ไม่รู้ค่ะ มาจอด ขวางทางค่ะ โอ้ยมีมี
ครับพี่
มีคนมารับด้วย
โอ้เอา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ย่าเกิดของอยู่ไหนนี่
เนี่ยจอดตรงมาเนี่ย
ตรงเพื่อนเขาเรียกไอ้
อะไรวะ
ไอ้ไฮไอ้ ไฮไฟไฮไฟ
ไฮโดรลิกไฮโดรลิกต้องรถนะ
อะไรไฟสักอย่าง
เนี่ย
เบื่อมากเลยอ่ะไม่อยากไปทำงานไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะ แต่ถ้าไม่ไปก็ไม่
คือผมจะไม่ได้ไปเจอที่วัดนะ
เดี๋ยวไปดูกันนะ เดี๋ยวกัน เช็ดกล่องกัน
โอ้ยมีคนเต็มหัวมีทั้งหมดนี่เนาะ มีความเต็มหัวเลยนะครับ
เพื่อนไปเลย
ไอ้คือผมจะไม่ได้ไปวัดด้วยในการเจิม
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่รับรับช่ออยู่รับช่อกำลังใจอยู่
ผมก็เลยก็ จะไปนั่ง เจิมรถ
อ่าไปนั่งรถให้แล้วกันเพราะผมจะไปเจอกับพระอาจารย์
อาจารย์ที่อยู่วัด
พี่แจ้งมาไปพี่แจ้งมาไป
ระบบไฮโดรลิก
ไฮดรอลิกไฮดรอลิกครับ
ไฮดรอลิกย่อมาจากอะไรครับ
เปิดอัตโนมัติ
เปิดอัตโนมัติเปิด
หนักหน่วยก้อนเนาะ
หนึ่งสองสาม
เปิดอัตโนมัติมันมันมันจบมันเปิดอัตโนมัติได้
อ่าเดี๋ยวผมจะลองสั่งครับหนึ่งสองสามปิด โอ้ยสุดยอด
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
โอ้ย
เอาไหมไหมไหมเพื่อน
หนึ่งสองสามปิด
เอาไหมไหมไหมเอา เอาเอาไหมไหมเอา
รถห้างเลยมั้งหนึ่งสองสามปิด
นับนับ
อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่ะ โอ้โห ว้าวว้าวว้าว
เอาสิถ้าเป็นไปไปต้องต้องขึ้นตรงนี้เลย
ว่าไงครับ
ขึ้นตรงนี้ข้างหน้าเลย
เอ้ย
โอ้โห
ไม่นานเลยเพื่อน
เฮ้ย
ก้าวขาซ้ายก้าวขาซ้าย
ขิงมาเป็นไล่อ่ะ
นี่พอฟังว่ารถคันนี้แหละ ต่อไปกูมึงจะได้ไปงานละ
โอเคโอเคเฮงๆปังๆรวยๆร่ำรวยร่ำรวยฟานจูลี่
อาจารย์ปายเจิม
เอาไปเขาเจิมรถพี่ เขาเจิมรถ
ด้วยด้วย
เขาเจิมรถเจิมรถ
ก็จะด่าใช่ปะ
เอออยากจะบอกว่านี่แหละรถคันนี้ที่ได้มา
เออ
กูไม่ได้ซื้อสดหรอก
ผ่อนเหมือนกันผ่อนเหมือนกัน
กูผ่อนเหมือนกันกับมึงนั่นแหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือรถคันนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือรถคันนี้ที่ได้มาก็เป็นน้ำมันน้ำแรงก็จริงแต่ว่า ก็เพราะไฟปลายด้วยครับถึงได้รถคันนี้มาไฟปลายก็เป็นเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ได้รถคันนี้นอกจากพ่อจากแม่พี่ศรีพี่ออนแล้วก็ไฟปลายนี่
อยากถ่ายเบื้องหลัง เฮงๆรวยๆครับเฮงๆรวยๆครับโอ้โหไม่น่าเชื่ออะไรครับอันนี้คือ
นั่งนั่งข้างหลังนั่งข้างหลังด้วยเพื่อนนั่งข้างหลังด้วยไป
เอานั่งข้างหลังนั่งข้างหลัง ไอ้นั่งข้างหน้าแล้ววันนี้ผมเจิมแล้วเรียบร้อยพี่
ถือซะว่าเป็นรถของเพื่อนปลายด้วยนะ
โอ้โทษนะครับพี่
ถือว่าเป็นรถของมึงเลย
โอ้ไม่น่าเชื่อเลย
ว้า
ค่าขึ้นห้าพันนะเพื่อน เฮ้ยมันมีนี่ด้วยนะมึงนี่นี่นี่
เอาเหรอถ้าเวลาปิดปิดปิด
เวลาเข้าเวลาปิดครับมันมันจะพับเข้ามันจะเอากดกดกดเลยเพื่อนกดเลย
กดไงปิดไง เอาพังพัง
กดข้างกดข้าง โอ้ยเอ
ผมก็บอกเคยมีรถจังสิเนาะ
อนี่ครับ นี่พับเขาเลยพับเขาเห็นไหม
โอ้ดีเลยวะ
กดออกกดออกค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้เออทำงานนี้ข้าง
เอาเอา
เออ เปิดเปิดมือละบัดนี้
ไปเพื่อน เพื่อนไปไป
อ่ะปิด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 
อ้าวปิดปิดปิดบัดนี้
ว่าเพราะปกติผมจะนั่งฝั่งโน้นไปนั่งฝั่งนี้
อ่า อ่าสติ๊กเกอร์
โอ้ ย โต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 
พร้อมแล้วครับ โอ้โห
สบายเลยเพื่อน
นั่งโคตรดีอ่ะเปิดทะลุได้ไหมเนี่ย
ได้แต่แต่มันมันเป็นแก้วกระจก
ดูครับ โอ้โห
แค่แค่แค่นั้น โอ้โห ไม่ถึงตรงนี้ บ่ได้เพื่อนบ่ได้
ไม่ โอ้โห
เดี๋ยว
สองครับ
อันนั้นตั้งคุณอันนี้ปิดเปิด เอาอวยพรให้เพื่อนอวยพรแน่
บอก บอกเขารอแป๊บหนึ่ง
ใช่ไหม อวยพรให้เพื่อน
ก็ยินดีด้วยนะครับยินดีกับ อ่าความประสบสำเร็จความประสบเอ้ย
ไอ เป็นเป็นประโยชน์หน่อยไหม ก็
เป็นประโยชน์
อ่า ครับพอนะลูกนะ
เออ
ก็ ยินดีด้วยนะครับ
เอา เอา
ยินดีด้วยกับอ่า
เออ
การประสบความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้คือรถของผู้บริหารเลยนี่ดูมาตรการแต่งตัวครับนี่คือนักธุรกิจใหม่ไฟแรงครับตอนนี้ก็
เออ
ถือว่าเป็น อ่าชื่อมีชื่อยังครับ
ยังเลยครับ อย่าตั้งนะ แก้มาเลยนะ
ก็ขอให้หอมเงินหอมทองเฮงๆปังๆนะครับเดินทาง
ครับ ทั้งสองคนแหละทั้งสองคนแหละ
เดินทางไปไหนก็ขอให้อ่าปลอดภัยทุกๆเส้นทางเลยนะครับยินดีด้วยยินดีกับเพื่อนด้วยกับรถคันใหม่รถคู่ใจถือว่า
ครับเพื่อน ครับ
เอ่อของ
เอาไว้ไปทำงาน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 
เอ่อไว้ไปทำงานไปทำงานรถรถ รถคันนี้ก็คือไปทำงานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะไปหนทางไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนหลงมีแต่คนชอบเลยนะครับยินดีด้วยกับรถระบบไฮดรอลิก
ใช่ ครับ ครับ เออ
อ่าเป็นรถคันแรกของประเทศไทยใช่ไหมครับ
ก็ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันผมไม่รู้เหมือนกันเขาบอกมาอย่างนี้
อืม เลยเลยโอเคยินดีด้วยนะครับ
โอเคเพื่อนขอบคุณมาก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 เออเออเออไปงานไปงาน
อ่า ปัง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  โอ้ ดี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 
ไปครับ
เอาคุณครับเนี่ย
ลองดูไปลองดู
ผมมาผู้เดียวกันไหน ไปด้วยครับจากวันรับชอบไปไปนะครับได้น้ำส้มไปด้วยเออแล้วก็ได้ได้
ความปลาผอง
ได้ได้อะไรด้วยนะเข้าไปแรกๆแชร์เน็ตด้วยครับเน็ตลืมเติมเน็ต
ได้แค่เน็ต คนอะไรไม่เติมเน็ต
ครับ นี่ขอบคุณพี่ๆที่มายืนให้กำลังใจด้วย
อ่า
โอเคครับไปเพื่อน
บ๊ายบายยินดีนะครับเอาเดี๋ยวผมเปลี่ยนประตูให้เดี๋ยวผมเปลี่ยนประตูให้เชิญเชิญเชิญ
รับรับชอบต่อสู้ๆสู้ๆ
ขับรถคันละกี่ล้านไม่มีเน็ตครับ
เอาลืมลืมนุกนุก
อะไรอะไร เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหรอ เอาเหรอเหรอเหรอ
เขายังมาจบคลิป
เอาไปไปไปเดินทางปลอดภัยเพื่อน
นึกว่าจบคลิปไปแล้ว
เอาได้ปิดประตูให้ ตรงกระจกข้างในจ้ะ
ยังขับโบเป็นยังขับโบเป็น
บาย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 เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
เอา เอาไปไหนแล้วอ่ะ เปิดกระจกเข้าไปเป็น ไปหรือยัง ไปหรือยัง
เพื่อนเอาของมาไหม
จ่ายให้แล้วเหรอ
เอาไปเลยแม่
ขอบคุณ
ของผู้ใดวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว